ฮะ ฮะ ดูมือนะฮะดูมือนะฮะเฮ้เอ้ยทางด้านนี้นะครับโอเคปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งทุกท่านยืนขึ้นครับยืนขึ้นครับยืนขึ้นแล้วก็ด้านซ้ายกับด้านขวามาชิดกันนะฮะมาชิดกันโอบเข้ามาครับโอบเข้ามาชิดกันนะฮะ ด้านนี้นะครับตรงกลางไม่ต้องนะครับตรงกลางไม่ต้องขยับมาชิดกันนะครับปิดหัวปิดท้ายก็พอนะฮะโอเคอันนี้ขยับเข้ามาชิดกันนะฮะถ้าผมบอกว่าหนึ่งครั้งให้ปรบมือหนึ่งครั้งถ้าบอกว่าสองครั้งให้ปรบมือสองครั้งแต่พูดว่าหนึ่งให้ขยับไปทางขวาหนึ่งก้าวแล้วพูดว่าเฮ้นะครับลองดูหนึ่ง โอ้เยี่ยมเลยอ่ะ โบวี่เป็นคนที่พร้อมสำหรับทุกสิ่งจริงๆนะ หนึ่ง ถ้าบอกว่าหนึ่งให้ขยับไปทางขวาหนึ่งก้าวแล้วชูมือขวาขึ้นร้องว่าเฮ้ลองดูนะครับหนึ่ง หนึ่ง มีขวาก็ต้องมีซ้ายครับผมถ้าบอกว่าสองให้ขยับไปทางซ้ายหนึ่งก้าวชูมือซ้ายขึ้นแล้วพูดว่าเฮ้นะสอง สอง มีหนึ่งมีสองแล้วต้องมีสามถ้าบอกว่าสามให้ทำมือเป็นกากบาทกระโดดมาข้างหน้าหนึ่งก้าวแล้วพูดว่าเฮ้ครับสาม สาม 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 โอ้โหตรงกลางนี่บอกผมเอาจริงนะ ถ้าบอกว่าสี่นะฮะให้เอามือลงกระโดดถอยหลังหนึ่งก้าวแล้วพูดว่าเฮ้สี่ สี่ สี่ สองครั้ง ถ้าบอกว่าสองครั้งไม่ต้องให้ตะโกนว่าฮะนะครับให้ปรบมือสองครั้งถ้ามีคำว่าครั้งให้ปรบมือถ้าไม่มีคำว่าครั้งเป็นคำรหัสให้ไปซ้ายไปขวาโดดมาข้างหน้าหรือกระโดดถอยหลังโอเคไหมหนึ่ง สอง ทุกคนอยู่ในความสงบก่อนนะครับ ไอ้เสียงปอกแปะเมื่อสักครู่นี้น่าจะมาจากทางคุณมนใช่ไหมฮะ เฮ้ หา มีเฮ่แล้วมีหาด้วยหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง หนึ่งสองหนึ่ง สามสามหนึ่ง เอาละเว้ย ขวาของฉันอยู่ไหนซ้ายของแกอยู่ไหนวะเนี่ยนะฮะ เอาไว้นะฮะหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ปรบมือห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าปรบให้ดังกว่านี้หนึ่งสองสามสี่ห้าปรบใหม่อีกค ที่1 2 3 4 5ตบให้ดีกว่าเดิม1 2 3 ปรบขา5ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม ปรบมือเพื่อน5ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม ตบหน้าเพื่อน5ครั้งเดี๋ยว คนอื่นผมไม่ห่วงเท่าไหร่ ผมห่วงคู่นี้มากเลยนะฮะก่อนมานี่มีอะไรในใจกันมาก่อนหรือเปล่าครับไม่มีนะฮะโอเคครับอาจารย์อรัญครับผมคิดว่าทุกท่านน่าจะพร้อมแล้วนะครับผม นี่มือซ้าย นะ มั่นใจกว่าเพื่อนด้วย
ไปแล้วคุณ
ใครไม่เท่าไหร่ไม่รู้แต่กูเท่ดังสุดตรงเนี้ย มือซ้ายนะมือซ้ายไม่ต้องเท่เราคุยกันก่อนตรงนี้นะ เอาลองใหม่เราลองอีกครั้งหนึ่งนะ ใครมา ยังคงมีนะยังคงมีครับคนที่จะต้องไปโยนลูกเต๋าครับเลือกมาหนึ่งคนครับ เลือกมาหนึ่งคนครับหนึ่งคนสองคนนะฮะทางนี้จะส่งใครครับสามคน หนึ่งคนครับ สี่คนโอเคครับ วิธีการของเรานะครับทุกคนที่อยู่ในกลุ่มจะต้องคล้องแขนกัน จะต้องคล้องแขนกันนะครับทั้งกลุ่มเลยครับเชิญเลยฮะคล้องแขนกันไว้ครับ ตัวแทนของกลุ่มจะทำการโยนลูกเต๋า ออกมาได้เลขเท่าไหน จำนวนขาจะต้องยกขึ้นจากพื้นเท่านั้น จำนวนขาจะต้องยกจากพื้นเท่านั้นอย่างเช่นนะครับกลุ่มแรกผมโยนได้5ออกมา5แต้มขาต้องยกขึ้นจากพื้น5จากกลุ่มหนึ่งวนไปกลุ่มที่2กลุ่ม2ทำการโยนได้12 12ขาต้องยกจากพื้นครับ ไปกลุ่มที่3กลุ่มที่3โยนได้11 11ขายกขึ้นจากพื้น เหมือนกันครับไม่เป็นไรครับ โอเคไหมฮะนับขาดูให้ดีนะครับตอนนี้แต่ละท่านมีกี่ขาวิธีการคือโอน้อยออกครับและปล่อยยิงฉุบหาคนสุดท้ายคนสุดท้ายได้เริ่มก่อนเชิญครับ โอน้อยออก โอ้น้อยออก อันนี้คนสุดท้ายนะฮะได้โยนคนสุดท้ายเชิญครับ เป็นคนรองสุดท้ายนะครับ นั่นแหละครับผมคนแรกนะครับกลับไปอยู่ที่กลุ่มของตัวเองก่อนนะครับแล้วไปตกลงกันให้ดีว่าวิธีการยืนจะยืนกันแบบไหนถึงจะถูกสมดุลได้ดีที่สุดจัดแถวจัดทีมกันก่อนฮะรวมตัวเองได้ครับรวมตัวเองได้ด้วยครับ จัดแถวจัดทีมก่อนนะครับตอนนี้นะฮะใครจะยืนตรงไหนใครจะเป็นคนพยุงช่วยเพื่อนนะครับจัดฉากให้ดีก่อนนะครับ เอาละฮะ ตกลงปรงใจกันก่อนนะครับเอายังไงฮะ ยืนในรูปแบบเดิมนะครับเป็นรูปตัว L นะฮะยืนแบบเดิมเป็นรูปตัว L ปรึกษาก่อนเชิญครับระหว่างปรึกษาไม่ต้องคล้องแขนก็ได้นะครับอ๋อไม่เป็นไรนะฮะชอบนะฮะโอเค รอบที่หนึ่ง จะดูกันว่านะฮะเราจะยืนหยัดได้ถึงสักกี่รอบ แรกเรายกทิ้งไว้5แล้วพอรอบ2สมมติ ห้ามเอาลงพอรอบ2ออกอีก15เราก็ต้องยกขึ้นอีก15ขาคนที่เหลือจะต้องถูกอุ้มหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับท่านแรกเดี๋ยวขยับก่อนนะฮะขยับนิดนึง เข้ากันนะฮะโอเค เอาเลยครับท่านแรกครับเชิญครับ เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวค่อยเข้าไปโยนก่อนครับโยนให้เพื่อนดูเป็นขวัญตาก่อนเชิญเลยครับ ฮึบ8ขาครับเชิญครับเข้าไปยืนเลยฮะ8ขาครับ8ขาครับ นับเลยฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ขานะครับ8ขายกขาไว้เลยนะครับ8ขากลุ่มต่อไปครับกลุ่มที่2ครับอยู่ไหนครับ กลุ่มต่อไปเชิญครับ โยนเลยครับ ไม่ต้องยกของเรารอนับแต้มของเราเองครับ เอาเลยฮะจะโยนหนึ่งลูกก่อนแล้วก็โยนอีกลูกหนึ่งก็ได้แล้วแต่ครับ ก็ได้เหมือนกัน ลองดูครับ พร้อมแล้วเชิญครับ6ขาครับนับดีๆนะฮะ โอเคยกไว้นะครับยกทิ้งไว้เลยยกค้างไว้เลย8ขานะครับ8ขายังอยู่นะครับ6ขานะครับ อะไรนะครับได้ครับทีละลูกก็ได้ครับ เชิญครับ โอ้โหเพื่อนเก่งจนตะคริวกินขาปึ๊บ4ขา1 2 3 4ต่อไป6โอ้โหเฉียร์เพื่อนมา6 6 6 2เป็น6ขาครับทั้งหมดนะโอเค ตอนนี้สูงสุดยังเป็น8อยู่นะครับเชิญครับ เอาละฮะ12โอ้โหเสียงเชียร์12 12 6ขาครับ6ขาครับ รอบที่1ตรวจก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8ยังอยู่นะ8ขายังอยู่นะฮะกลุ่มนี้6ใช่ไหมครับ1 2ฮะ อ๋อเมื่อกี้ขาดใช่ไหม1 2 3 4 5 6โอเค1 2 3 4 5 6โอเค มาเลยครับถ้าพร้อมแล้ว ขอให้ได้12นะฮะ เชิญครับ10ขาครับ เชิญฮะตอนนี้เท่าที่มีอยู่เท่าไหร่ฮะ เชิญครับ10ขาครับ
ยกไว้ยกไว้ยกไว้อย่าไปลง
หาวิธีครับทำยังไงขาต้องยกจากพื้นให้ได้10ขาครับขาต้องไม่เหยียบพื้น ขาต้องไม่เหยียบพื้น อ๋อ เอาละครับ เอาละครับ10ออกมาแล้วนะฮะ เอาขึ้น10ขาครับเชิญครับ เอาละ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  มาถูกทางนะ ฮะ หาวิธีนะหาวิธีนะ หาวิธีนะ เข้าทางฮะ 10ขานะ10ขานะพร้อมยังฮะ พร้อมยังฮะ อันนี้8ขาอ๋อ6ขา6ขาก็คิวกินแล้วฮะตอนนี้ นะ หาวิธี ทำยังไง โอ้ระวังนะระวังนะฮะ หาวิธีนะ ต้องเป็นอะไรต้องเป็น16ใช่ไหม ต้องเป็น16ขาให้นับเลยไหมครับ หาวิธีครับทำยังไงฮะ
คุณแบงค์มีกี่ขา
วิธีแค่เอาขายกขึ้นจากพื้นนะครับทำยังไงก็ได้ขาต้องยกขึ้นจากพื้น
สองขาพอ
อะไรครับ ผมให้ข้อแม้แค่ว่าขาแค่ยกจากพื้นนะครับผมไม่ได้บอกว่าห้ามทำอะไรหรือไม่ห้ามทำอะไร หาวิธีเลยครับ วิธีแค่ยกขาขึ้นจากพื้นนะขาไม่ติดพื้นเท่านั้นเองนะ ขาไม่แตะพื้นเท่านั้นเองกลุ่มต่อไปครับกลุ่มที่สองครับเชิญครับ เชิญครับ
ได้อีกแล้วนะงานนี้
ขาไม่แตะพื้นไม่ได้บอกว่าก้นห้ามแตะนี่ ขาไม่แตะพื้นครับเชิญ
โอ้โห แม่เจ้า
เลยนะ รอบสุดท้ายครับ
รอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายครับเชิญครับ
2 4 6 8 10 12
10 ขา 10 ขา ขาไว้ก่อนนะ10 ขาฮะรอบสุดท้ายครับเชิญนะ7 ขายังเหลือไหมฮะ7 ขายังได้ไหม มือยังคงติดกันนะครับ มือยังคงติดกันนะฮะ กลุ่มนี้ไปแล้วกี่ขาฮะ11แล้วใช่ไหมเหลือกี่ขา โอ้โห มีเทคนิคการโยนที่แม่นยำมาก 4 ขาครับ4 ขาครับ ยกเลยครับ4 ขา กลุ่มนี้ยังเหลือไหมฮะ ขาติดลบนะ กลุ่มนี้ยังเหลือนะ เหลือ6 ขาลองดูฮะ อ่ะฮะ12 5 ขายังเหลือ1 ขา สลบสลบ เหลือกี่ขาครับ1 ขา เหลือ1 ขาติดลบเท่าไหร่ฮะ ลบ2 ขา ลบเท่าไหร่ครับ เหลือ2 ขาโอ้ เหลือ5 ขาขอเสียงปรบมือกับกลุ่มที่1ครับโอ้ สุดยอด
เหลือขา ผมดูหน้าทางในการที่พวกเขา
ครับ เดี๋ยวเอาจุดเริ่มต้นที่เท่ากันก่อนนะครับ จุดเท่ากันก่อนนะถอยมานิดนึงถอยมานิดนึงนะ ถูกต้องครับขยับโกงกัน ทุกท่านครับทุกท่านครับปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ถ้าพร้อมแล้วเริ่มแล้วครับเชิญฮะไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับ ทะแยงมุมนะครับทะแยงมุมนะครับ ทะแยงมุมนะฮะ ทะแยงมุมนะฮะ วิธีการเราจะทำอย่างไร กับสิ่งที่เรามีอยู่ กับจำนวนคนที่เรามีอยู่กับเงื่อนไขที่เราได้รับ สุดท้ายแล้วท่านจะแก้ไขสิ่งนั้นอย่างไร มาแล้วนะฮะเริ่มมาแล้วนะครับคุณต๋องเริ่มมาแล้วนะ จะจบก็ต่อเมื่อคนสุดท้ายในกลุ่มนะครับข้ามมาจนถึงจุดสุดท้าย เหนือสิ่งอื่นใดนะครับนั่นคือความปลอดภัยของทุกคนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ เล่นกิจกรรมด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ โอ้เร็วมากครับเร็วมากเร็วมากอย่าลืมส่งผ้าไปถึงข้างหน้าด้วยนะครับเหยียบอยู่บนผ้าเท่านั้นนะฮะ โอ้ ว้าวว้าวว้าว เหนือสิ่งอื่นใดคือความปลอดภัยของทุกท่านนะฮะ กิจกรรมจะสิ้นสุดเมื่อคนสุดท้ายข้ามมาได้เรียบร้อยแล้ว เอาละฮะเอาละฮะ ชุดแรกสุดท้ายเริ่มมาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้ก็แต่ละกลุ่มเนี่ยไปถึงจุดสุดท้ายแล้วเหลือแต่เพียงปลายแถวนะครับว่ากลุ่มไหนจะกลับมาร่วมทีมได้เร็วที่สุดครับ เอาละครับรอดกันไปมุดกันไปนะฮะโอ้ตอนนี้ผ้าเพิ่มไม่สนแล้วครับอย่าลืมเอาผ้ากลับไปด้วยนะครับ เมื่อไปถึงจุดปลายทางของท่านแล้วนะครับให้นั่งลงแล้วร้องว่าเฮ้ดังๆนะฮะ ให้ครบทุกคนก่อนนะครับ
เป็นภาพที่งดงามนะ โอ้โห นี่บอลนี่มีประเภทลอดซุ้มด้วยนะ
จะทะลุห้องแล้วนะฮะคุณกระเมิร์นะฮะ คุณบอยพยายามไปเหยียบหน้าของเพื่อนนะฮะแต่เพื่อนดึงไปทันนะฮะ โอเคครับผมขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้งปรบมือกับตัวเองครับขอบคุณมากฮะปรบมือให้กับตัวเองครับปรบมือให้กับตัวเองนะถ้าเป็นไปได้อยากจะขอทางเดินสักนิดนึงนะครับ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมครับ
ยอดเยี่ยมนะฮะ
ชื่นชมมาก ดึกดื่นแท้ๆนะครับแรงไม่ตกกันเลยเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายครับบอกพวกเราเลยว่าทุกกิจกรรม
ครับ แต่ ทันทีที่ลูกบอลลูกแรกลงไปบนผ้านะครับจะเป็นการจับเวลาเลยนะฮะ ครับตรงไหนก็ได้แล้วแต่เลยครับเชิญเลยฮะเชิญเลยครับลูกบอลลูกแรกลงปุ๊บ ที่เหลือก็เทลงไปเลยนะฮะ เชิญเลยครับที่เหลือเทลงไปเลยฮะจับเวลาครับ เอาเลยฮะ เอาเลยครับเอาเลยฮะเชิญเลยครับ เทลงไปเลยฮะเทลงไปเลยครับ อย่าลืมนะครับว่าสีของตัวเองเท่านั้นที่จะลงตะกร้าได้ถ้าเป็นสีอื่นลบ1คะแนน เชิญเลยครับโยนลงไปเลยฮะเชิญเลยครับ แนะนำว่าอย่าพยายามปาลูกบอลเข้าเบ้าตาเพื่อนนะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1และ ทุกท่าน ครับเชิญนั่งลงฮะ สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคนถือตะกร้า ตะกร้าเล็กไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวนะตรงนี้ไม่เท่าไหร่ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นฮะ ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นฮะ โดนยัดสีอื่นนะโอ้เขารักกันจริงๆนะอาจารย์ฮะ
สุดยอดสุดยอด
โอเค
สุดยอดครับสุดยอด
ทุกท่านครับผมขออนุญาตนำลูกบอลทั้งหมดนะฮะที่อยู่ในตะกร้ามาข้างหน้านี้ครับแต่ละกลุ่มนะฮะ สีชมพู
โอ้โห
เต็มตะกร้าเลยฮะ สีน้ำเงินสีเขียว
อ่า ครับ
สีเหลืองยัง คงมาไม่ถึงนะฮะ เดี๋ยวนะคุณไก่บอกหัวเราะเหนื่อยไอตอนโยกผ้านี่ไม่ค่อยเหนื่อยแล้ว โอ้โห อ่ะ แต่ละกลุ่มครับนำตะกร้านะฮะของตัวเองนะครับแล้วนับดูครับว่าแต่ละกลุ่มมีอยู่กี่ลูกครับ
มานับเลยครับเรามานับผลงานกันนะฮะ
เชิญเลยฮะ
โอ้โห สุดชีวิตกันจริงๆนับถือครับ
สีน้ำเงินมีนะใครเลือก สีชมพู16ลูกขอเสียงปรบมือ
สีชมพู
16 ลูก
16 ลูกครับ
สีเขียว11 ลูกขอเสียงปรบมือกับสีเขียว
ลงเกลียวกราว
สีเหลืองครับ สีเหลือง10 ลูกขอเสียงปรบมือกับสีเหลืองครับ และสีน้ำเงิน8 ลูกขอเสียงปรบมือกับสีน้ำเงินฮะ จริงๆอยู่บนพื้นที่สีน้ำเงินเยอะสุดเลยนะฮะ อ๋อสีฟ้าใช่ไหมอยากรู้ว่าใครเลือกกับสีน้ำเงินนะ